กราบสบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ฟังลาวฟังไทยและก็อยู่ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่า ลืมบอกพี่น้อง ทางเส้นนี้มัน เป็น อ่าเส้นทางลัดไปบ้านห้วยเนาะค่ะ ไปบ้านห้วยก็ได้ เป็นเส้นทางลัดเนาะพี่น้อง เป็นทาง ระหว่างหมู่บ้านหาหมู่บ้านนะคะ ทุกคนเป็นทางเล็กๆแบบนี้แหละพี่น้อง ยามพ้นนี่ก็บ่ให้เว้า รถเที่ยวทางบ่ได้เนาะทุกคน มื้อนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เราสิพาพี่น้องมาเบิ่งสร้าง สร้างเพิ่นสิเทพื้นพี่น้องเอ้ยสร้างเพิ่นสิเทพื้นให้เนาะมื้อนี้ นี่ กำลังเยี่ยม เยี่ยมวิธีอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ เป็นเครื่องโม่ โม่ โม่อัน ซีมังเนาะพี่น้องหรือว่าโม่ปูนนะทุกคน
เอาแกงมันปรับขึ้นปรับลง มันไหนอยากพัก
ตอนนี้เพิ่นบอกว่าไผ่บ่เข้า เพราะว่าไผ่เฮาต่อนำเขาเจ้ามานะพี่น้อง นี่ ไผ่ยังบ่ทันมาฮอดยังมีแต่หลักตอนนี้นะทุกคน
แกงกว่าแกงกับแกงกว่าให้ ข้าวเดียวเขา โตขึ้น
เมื่อวานนี้สร้างเพิ่นกา เอาดิน ค้นดินเข้าให้แล้วก็ค่อยก็เอา น้ำนะมามาไว้เนาะพี่น้องนี่ มาไว้นี่นะ มื้อนี้ก็สิมาเทพื้นเนาะทุกคนเนาะ ให้ดินมันแน่นหั้นนะพี่น้อง มาไว้เมื่อคืนนี่ก็เอา น้ำใส่ อืม แนมไปก็จะเห็น บรรยากาศทางข้างเรือนเนาะทุกคน ไพ่ ไพ่บ่พอ
คอยเรื่องงานไหนมันงัดตึกกว่าเดียวได้
ไพ่ซ้ายหน่อยพี่น้องเอ้ยเครื่องเครื่องมันก็เลยแบบ
แห้งหลายมันโอ้ย คอยงัดต้องไปเลิกหลาย
ใส่บ่ได้หั้นนะไพ่เพิ่นบ่พอเนาะว่าง่ายๆคือ
แห้งหลาย งัดนี่เออนั่นเลยตึก
ก็เลยสิเอา
เอาลง
พลังงานจากรถไถนานะคะท่านผู้ชม
บ่บ่เอาเอาไปไป
นี่ก็จะเอิ้นเครื่อง
มา
เครื่องโม้ปูนเนาะพี่น้อง
ไม่ต้องคนแห้งน้อยงัดอันนี้คนแห้งหลายงัดบ่ได้ โอ้ยเอางัดรอบกว่า รอบเบิ้ง ที่จังหวะบ่
ไฟบ่พอเปลี่ยน
ตกใจเลย
ใส่รถไถแทนเนาะพี่น้องเนาะ รถไถ พันปีได้นี่
เอาบ่ทัน
ทางนั้นก็ได้นะ
บ่บ่
ไป
ตัด
แหน่เพิ่นยกขึ้นจั่งซี้เด้
แล้วบ่ ไอ้หัวหน้าวิชาการน้ำกัน
บ่ได้ง่ายเด้พี่น้องไฟมันยากนำไฟเนาะยากนำฟืนนำไฟนะคะ เปลี่ยน ใส่รถ พลังงานจากรถไถนะ
โป้งไว้โป้งไว้
พอแล้วหน่อยก่อน
แมนแมนบ่
เออข้างไหนก็ได้ กินใช่หน่อย
ขางนี่แล้วอย่างนั้นนะถือ
ทางมันถืออยู่
มันถือขางมันดิ
แต่เขาต้องเอาลงคืนทางนั้น
รอผมอยากว่ามันก่อนขามันเท่ขางพี่ได้ก็เท่ขางนี้เพื่อมันยึดบ่ยัก
เลี้ยงมันยาก ตัดมันบีรถตัดมันบีสายพานรถไถรถ
อืมพยายามยึดอยู่บางเถื่อข้างบนมาลองก่อน
ตัดตัดถือพี่รถ ต้องดูมันตัดนี่ฝากประมาณนี้
อืม
ตัดมันบีรถ แต่มันเกะกะกับสายพานรถไถ
เทียน
บ่แล้ว บ่มี บ่มีแว่น ตัวเครื่องตัดนั่นหนึ่งก็ได้ตัวเครื่องตัดทั้งดุมหั่น
ลองแห้งกับไฟ
ตัดอยู่ดุมมากนี่ก็ได้
นี่เด้ตัดตัวช้างจนแลนเจะคล้าของเห็ด
นี่
แนวตัด แนวตัดอันนั้น
โอ้ยกับเสียก็พอแล้วเฮ้ย ตัดอยู่ดุมมากก็ได้
แนวตัดกระเบื้อง
ตัดนี่บ่
มันเป็นมันเป็นอยู่แต่บ่ได้มันจังบ่ได้นะไฟนะ
แค่ไผ่ กับเสียมันบ่เรื่อง
เขาเสียตัวนั่น เขาขาวนั่น ไฟจะติด มัน
รับ
ยับ
ได้แล้วบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
ว่าชื่อว่าดิ แม่ว่าจะพูดชื่อว่า
มาแต่เช้าๆจนสวยท่านอะไรกำลังไล่เนาะ
คือเดี๋ยวคือว่ารัด
ถูไหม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 
มาแต่เจ็ดโมงเก้าโมง
ปลดออกก่อนปลดออกก่อนปลดออกก่อน
กำลังสิสตาร์ทเครื่องได้พี่น้อง
เอา
ไผบ่พอนะคะ
ปลดมันตีเออ
ลำบากอยู่พี่น้องเอ้ย
หมุน
บ้านบ่มีไฟเนาะ
อ๋อแน่ตัวนั้นฮีฮี
ใส่รถไถนา
บริยากต้องหาสายพานนะหัน
โอ้ยหาได้ห่านแน่ว่ามันใหญ่มันเนาะ
เอามาเอามา
เห็นบอกจอยนะ
เอามาหาไปห่างง่า
เห็น เห็นบอกจอยเมื่อน่ะ
อย่ามาจะจอยกับไม่
เมื่อคนละทาง
มาคืนก็มันถือตัวนี้แล้วของเอามาลองเบิ่งมันถือก็เอา
มวยหมูเอามวยหมูเอาย่อหมูมา
เดียวกันนั่นแหละอันนั้นบอกเก่าซิบอย่างเมื่อกี้หน่อยมาเอามันกะทิหายว่า
ไอ้วะ
สิบโมงมาอีกนิดนึง
ชิกโง่นะ
อีกมาหนึ่ง เอาใหม่นะงัดมานะ นั่นนะใหม่นะ
ที่เป็นได้หมู่นะ
ยังโคยังโค กลับคืน
ดูว่าขึ้น
ไปพุ่น ที่สุกหรอกสุกหมู่ขึ้นตัวนึงแล้วว่ะ
สิกไว้อีกนิดนึง
มาให้ให้จอยมาให้มาให้มาเอาคืน
พอพอ
ให้ให้แล้วเอาคืน
ยังโคเออ
บ่ได้ที่น้อยเอาไปแล้วไปสิ
เด้ละมาเลยเด้
ได้เด้อ
เราเอาอันเก่าบ่จักมานะ
นับว่าอีก
เบิ่ง เจ้าของอันเครื่องโม่ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้ว
มาถามแล้วกินหน่อยมาเลยยาแล้วว่ะเมื่อแล้วไปแล้วไม่ได้กิน
<laughs>
อยู่ไปหาในเฮือนก็หอยไว้ตรงแต่งอยู่
อืม
บัดสิเอาแท้ๆรถขึ้นไปอยู่ในหอยอยู่ไปเบิ่งรถยักหวยเอาไปยามใด
ได้แล้วหมอคิดไปได้ก็ได้เขาคิดมันก็ขึ้นเลย
ว่าสิบบาท อืม
อืม
เนาะ
ไพ่ถึงอยู่ไพ่บ่ถึงมันเขาอยู่ได้มันอยู่แปลงไพ่
เอาอยู่
แต่ได้ด้าน
เอา
ปิ้นบัดมาใส่หมูมันบ่ได้
โอ้ยยังไม่ได้ใส่หมอบ่เอาหมอยกมีอยู่หมอยกเฮือน
อันนี้บ่บ่ห้องบ่ตัวนี้
บ่
อือ
เด้แล้วแล้วเด้บัดนี้
แล้วได้แล้วเนี่ย
<laughs>
ว่าอยู่ไว้บ่เพิ่งจะว่าบ่มีหมอยกจะบ่ว่า
เออขอมีหมอยกอยู่เขาบอกเพิ่นว่าอันนั้นเดี๋ยวไม่ได้บ่ว่า
ยกมาเจ้าใส่ยาเอาใส่
เออใช้ซะ
ไผก็แพงไผก็แพงยากตายนี่
เบิ่งก่อน
ลองเบิ่ง
เป็นน้ำปักเสียบเพิ่นเนี่ยมัน
เส้นดิ
มันสิลาบ
บ่ได้แน่น
มันเสียบ่แน่น
ลื่นบ่มันบ่ลาบลื่นก็เอารถตัวนั้น
ปักเสียบเพิ่นเนี่ยบ่ได้แน่นปักเสียบตัวนี้บ่แน่น
มันสิราบรื่น
ยังบ่ได้
นี่
บ่เบิ่ง
ฟินอยู่
ลมปาน
เบิ่ง
ได้บ่
พี่ยัง
เบิ่ง
ได้ฟินอยู่เนาะ
สม
กินอยู่ได้
สีไหล
นี่ โอ้ยยังบ่ได้ฟินเดี๋ยวเขาเอาหมอยกมาใส่ขึ้นบ่เนี่ย
ตอนนี้กี่กินอยู่ได้
เทียบก็ เนี่ย
มาแล้วพี่เดี๋ยวไปรู้ว่า
พร้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ใช้นี่ยังอยู่ยังได้นี่มันได้พี่เนี่ยมันได้
มื้อนี้สร้างเพิ่นจ้างกรรมกรมาเพิ่มสองคนเนาะพี่น้อง เพราะว่าอั่นพยานมันบ่ทันน่ะนะ
เขาไปได้ได้กว่าเขาทั้งหมดได้ก็ได้แล้วแค่เขาก่อนอีกตัวเขาทั้งเก่าก็ได้
เทพื้นน่ะ
เออพวกนี้ก็เอาเขาทั้งเก่าอยู่
ง่ายดูว่าหลอดมันหลอดมันไงเดี๋ยวหลอดสูง
ลงมือแล้วเด้อพี่น้อง เราปั่นไผ่แบบบ่คือที่อื่นนะคะ หม้องอื่นก็จะใส่ไผ่หม้องนี้ใส่รถไถเด้อพี่น้องเด้อ เทในห้องก่อนเนาะ <laughs> อืม ตั้งก็ใส่ในปาก พี่น้องเมนู ให้สร้างกินก็คืออ่อมเขียดใส่ ดอกผัก กาดขาวแล้วก็ผักกาดซ้อมนะจ้า อ่อมถาสร้างเนาะพวก เพิ่นยังเฮ็ดอยู่ บ่ทันได้แล้วพี่น้องเอ้ย หอมๆพี่น้อง อ่อมเขียดน้อยนะคะ อาหารบ้านเรา สร้างเฮ็ดแล้วแหละพี่น้อง สร้างลุยเฮ็ดเนาะ ลุยเป็นลุย
บ่ายโมงครึ่งวะ
เบิ่ง
ถ้าเป็นเฮาลุยเลยเดี๋ยวบ่ฮอดบ่ายโมงครึ่งนะมาสิบสองโมงครึ่ง
สภาพตอนนี้ แล้วแล้วได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ช่วยเลย ถ้าลุยเลยอ่ะสิบสองโมงครึ่ง
เอามามารถไถนะ
เขาคือไปส่งดิ
เออเอารถขึ้นเอาโม่ขึ้นเลยแล้วเลยนี่
โอ้ย เตรียมเงินมาจ่ายสร้างแล้วบัดนี้ จ่ายค่าเสียหาย อยู่เด้พี่น้อง แล้วแล้ว
ใส่ใส่มาเจ้าหัว
ให้เบิ่งทางพี่พี่น้อง แล้วแล้วหั้นเด้ บ่ได้เรียบปานใดเด้พี่น้อง บ่ได้เรียบปานใด ได้ประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยสร้างอยู่บ้านเราเนาะจ้ะ ได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง เนาะนี่ เดี๋ยวได้พี่น้องเทพื้น ต่อไปก็ปูตะกะโลแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ต่อไปก็ปูตะกะโลเนาะ สร้างลุยเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อมื้อแลงมีงานดองเด้ก็เจ้าสิไปดองเนาะ อือ ค่าจ้างนะพี่น้องค่าจ้างเทเทเรือนนะ ห้าพันบาทเนาะพี่น้องเนาะ อาจั่งซี้ซะห้าพันบาท กับอีก เงินกีบประมาณสามแสนนี่แหละพี่น้อง สองสองแสนกีบเนาะทุกคนเนาะ เฉพาะค่า เทพื้นได้พี่น้องเอ้ยอุปกรณ์อุปกรณ์อย่างอื่น พวกซีมงซีมังดินดอนก็ของเราเบิดเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ สร้างเพิ่นเป็นคน
ยากหมดเลย สั่นนะมาใส่มาใส่ไกลยัง
เดี๋ยวไม่สั้นก็ได้นะไกล
ไม่สั่นก็ได้นะ
สภาพหน้าบ้านเฮาเนาะพี่น้อง
เอาขึ้นรถขึ้นรถ
ต่อไปก็แต่งเสาบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย
ฮะ
ตอนนี้ก็เทพื้นแล้วแล้วเนาะทุกคน
เอาไม้ตัวนี้ห้องเอา
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งเด้อ
มาย่อผีก่อนมาย่อเครื่องอีลุมเป้าก่อน อยู่คนละทางนี่
อ่าพี่มา
อยู่มา
เครื่องหมู
ทีมใส่
เพราะว่าอยู่เมืองลาวบ่มีรถหมูบ่มีรถอันส่งปูนแบบอยู่เมืองไทยเลยพี่น้อง
เช็ดเช็ดเอามาเดินไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหัก
แล้วลงได้
งัดขึ้นก่อนนี่
งัดขึ้นงัดขึ้นงัดงัดขึ้น
มาถึงงัดขึ้นมา
ไป
อืม
งัดเที่ยวไม่ออก
จับปูรับเรื่องเมื่อมาเว้น
ปั่นด้วย
จับนั่นบ่ได้แล้ว
จบบริบูรณ์พี่น้องเอ้ย
ตัวนั้นใช้ใช้มันโลดตัวนี้นะ
เดี๋ยว
ตัวของเรา
แต่ง แต่งเสา เด้อจ้า จ่ายเงินสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยวันนี้กันเลยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า
เอาปั๊มหนึ่งไป.